เฮ็ดตะเลิงเยิงอยู่เนาะ เถียงนา <laughs> เถียงนาใหม่พี่น้อง ป๊าด ตื่นมาก็เอฟเฟกต์เต็มเลย บ่จักควันกุ้มควันกอง สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง อีพ่อกำลังสิไปอาบน้ำ สิไปซื้อเครื่องของเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ป๊าดโถ เบิ่งในหมากกะทันนี่พี่น้อง มีคนบอกว่าอยากได้อยู่แนวหมากส้มๆ นี่ว่าซั่น สิเอามาปลูกกินอยู่ทางอันฝั่งไทยนะ หายากแหละที่มันธรรมชาติหรือว่าส้มแบบนี้ เอาบ่ สวรรค์สิฝากให้ แฮะ <laughs> ตอนนี้กำลังพากันเตรียมแนวอยู่แนวกิน เอาลงมา เอาหอยเมื่อคืนนี่แม่ ป๊าดโถ เฮ็ดแนวกินหลายปานนี้ บ่แม่นว่าสิมีงานเลี้ยงงานหยังเด้พี่น้องเนาะ ก็เลี้ยงอยู่ สิไปเลี้ยงพระเนาะ <laughs> เฮาสิเอาไปวัด เตรียมผัก ผัดผัก อันนี้สิเป็นดอกกะหล่ำที่เฮาซื้อมาเมื่อวานนี่แหละทุกคนนี่ ดอกกะหล่ำและก็ผักกะหล่ำปี แล้วเฮาก็สิผัดใส่อันเห็ด ผัดใส่เห็ด ผัดใส่กุ้งจ้า นี่ทุกคนเนาะ เฮาเฮ็ดปีละเทื่อหนึ่งสั่งวะเนาะปะ
เอา
แล้วก็พริกหยวก พริกอีหยังนี่แหละ เฮ็ดสามป้าหลานพี่น้องเนาะ เฮ็ดนำกัน
โอ้ย บ่รู้จัก
ขออนุญาตตั้งไว้ก่อนเด้อค่ะ
หั่นเป็นเส้น ปอกอยู่ บ่ต้องปอกเนาะ
ปอกเลยเนาะ เห็นว่าแล้วก็เลย
มีช่องโค้งบ่อยู่
มี
เฮาบ่ฮู้เลย เฮาบ่ได้ออกมา
เฮาเป็นคนล้าง คือว่าเฮาล้างนะ เฮาบ่ได้มีถ้วยแจ่วในหั่นนะ เฮาล้างกระโตกเขานะแม่
นี่ช่องโค้งอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวสิไปหา
โอ้ย ซอยๆ เอาแบบนี้
อือหือ เฮ็ดได้ นี่ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งที่เฮาเฮ็ดพี่น้อง ปีที่แล้วนี่เฮาก็เคยเฮ็ด แต่สวรรค์บ่จื่อว่าเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่ แต่ว่ามีลวกผัก ผัดผักนี่แหละ
เอ้า หัวหน้าคือมาแต่เช้า เมือแต่เช้าแล้ว
เรามีเวียกไปบ่จ๊ะ เราฝากมาถ่ายคลิปแล้วกลับไป มีสัญญาณสันเอ่ยให้บ่ล่ะนี่ ต้องมีนะ
นี่กระปุกข้าวกระลึดกระลึดอยู่เนาะ
เสียงห้ามเบิดอันนี้
ยังอยู่อันนี้ เอาเมียนได้กินเครื่องกระติกแล้ว
มากินอยู่นี่อีก
จะหาตอนแท้ บ่มีบ่อนอยู่เนาะ
กินอยู่โต๊ะได้แหม ใส่ไว้ให้ จะใส่อะไรเหรอ เอา เอา
สิต้มยำใส่เห็ด
ป้าเอามาพี่ป้าผักกะหล่ำ เตียงก็จะโยกโยก
เออ ติแฮงบ่ได้เตียงเพิ่นนี่กะ เอาเฮ็ดแบบนั้นบ่ ก็ได้เฮ็ดเป็นเส้นนั้นแบบเฮาเซาะอันนี้ บ่แม่นบ่
งามแบบนี้นะ เวลาครับมันบ่เละ อันนี้หนูเคยทำมาค่ะ เป็น
มันบ่ซ้ำอันนี้ อันนั้นเบียดซ้ำมันเอง บ่ซ้ำอันนี้เบียด
ซ้ำอันหนึ่งเดี๋ยวเธอเอามาให้เรา ปื๊ดปื๊ด
คือกระลุกกระลุก
เนาะ เอายาวส่ำนั้นเนาะ
หั่นเอาได้นี่
สี่เหลี่ยม มือนะจ๊ะ โอ้ย เตลิดเติดเติ้งมานี่ก็ได้ สิบ่ได้ยากดิ
ส่ำนี่บ่
ใช้ถ่ายภาพเอาเห็ดอันนี้ นี่นะคะน้อง เวลาหั่นต้องหั่นแบบนี้ แล้วก็หั่นแบบนี้ นี่ แล้วก็เฮ็ดจังซี่
บ่ทันได้เบิ่ง
เบิ่ง
เอาเฮ็ดผัดบ่เอามือฝั่งนั่นเนาะ มันก็บ่เห็นตัว
มันคนละเบื้อง
บ่ต้องเอาน้อย บ่ต้องเอาน้อย
อย่าเผลอ นี่ ก็นั่นนี่
นี่ นี่
บ่เห็นเอามือหักมาจับ
มันบ่เคย นี่ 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 กินน้อยที่สุด อันนี้ จัง
เคียงมันเบิดแล้วนะ
ยังอยู่
ยังอยู่ดี
มันเลยแต่ง
เคียงไง เคียงแบบนี้แหละ
ผู้ใดเอาเคียงเป็น
แต่สิซื้อใหม่อยู่
นั่น แม่นบ่วันแซง ซอยนี่ โอ้ สูตรแล้ว
ป่นไปโลด ลูกค้าเฮาเด้
ลูกค้าตอนบ่ได้
สองมื้อ
มันบ่เป็นตาเอา เคียงตัวนั้นมันเลือดถืกเด้ ตัวมันยำมือเด้
คือเอาน้ำร้อนลวก
ทำให้เห็นอย่างลูก โอ้ย เบิ่งช่องเขา อยู่บ่อนไอ้แป๊บก็มีหมากกอกเลย
ก็คล้ายๆ บ้านเฮาเนี่ยแถว
เออ อยู่ทุ่งนา คันคอกหมูนั่น ป่านเขาสิให้เฮ็ดอยู่กลางบ้าน
เผลอๆ อยู่บ้านเขาแฮงบ่ได้อึดแนวอยู่แนวกิน
เออ
ลางเทื่อบักหอยอันนั้นนะแฮงหลาย เชลอกเชอรี่
เออ มาถ่ายอันหลานสาวออกไฟบ่ เปิดห้านบ่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เบิ่งคลิปเอาแปะไว้ก่อนค่ะ น่าจะเห็น เมื่อคืนนี้นอนเป็น คิดว่าสิไข้เลยเมื่อคืน
ข่อยแฮงเฮ็ดเค้กอยู่นะ มันอยากฮากย่างหลายเลย
ฉันก็เป็น เฮากินอีหยังวะ
มันมึนในนี่ เดี๋ยวมันมึนในหน้าผากนี่ ย่างแฮงแล้วมันอยากฮาก อยากฮาก โอ้
ขึ้นมาแต่สวนเมื่อวานนี่นะ ปลูกดอกไม้แล้วนะ ปวดเบิดขะบงตา มันก็ปวดเขามุบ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  แล้วบัดนี้ลุกก็อยากฮาก
กินมังคี
แม่น
หันแฮงก็บ่ได้ ถือว่าเสียชีวิต อบแล้วมันคืออยากตายแล้วบ่ไหว
มันบ่ใหญ่เกินหรอก
เดี๋ยวจะน้อยลงเลย
ตัวเองบอกว่าอย่าน้อย อย่าน้อยเนาะ
ເຊຟກະທະເຫຼັກ
ເຊຟກະທະໄຟອ່ອນ
ໄຟອ່ອນ ຕົວນັ້ນມັນຍັງບໍ່
ອໍ ບໍ່ ເຮັດຄືຕົວນີ້
ເອົາແລ້ວໝໍ້ນີ້ເນາະ.
ເອີ ເອົາໄປແລກວຽນ
ນີ້
ແລກເຂົາກໍບໍ່ຢາກເອົາ ມັນເຖົ້າ
ເອົາ
ຄັນໜຸ່ມໆນະ ໂອ້ຍ
ທາງນັ້ນເຂົາຊິໄດ້ໂຕແຂນຄືກັນ ຄັນວ່າເຮັດຄືກັນນີ້
ແຂນ ມັນຊົນນີ້
ເອີ ໂຕນັ້ນຊິຫຍິບເຂົ້າມາໂລດ.
ປ້າພາມາໃສ່ເຮົາ
ເອົາມາໃສ່ໂລດລະຄ່ະ.
ບາດວ່າເຮັດຊົງນີ້ນະ ມັນໄດ້ແຂນ
ເອົາຈານຕັກມາແຫຼະ
ໄດ້ແຂນ ໄດ້ແຂນນຳກັນ.
ບາດນີ້ໝໍນີ້ກໍມາພັກອີກ ໝໍນີ້ກໍພັກອີກ ເອົາ ຈັກພັກ ພັກໄປພັກ
ມາ ເຂົາກິນໄປ ຕັກນ້ຳຕານ ບໍ່ໃຫ້ນ້ຳໄຫຼ
ສອງ ສາມ ສາມ ສາມ
ບໍ່ແມ່ນຈານເລີຍ
ສອງ ສາມ
ເອີ ສາມຊັ້ນ
ສາມຊັ້ນ
ສີ່ສາມຊັ້ນ
ຝົນມາແລ້ວເດີປ້າ
ຕຽງສາມຊັ້ນ ຫາໃຊ້ໄດ້ທົ່ວແລ້ວນີ້.
ປ້າມາໃສ່ຂອງຂ້ອຍ ຢ່າເອົາເບິດເດີ ພໍ ພໍ.
ມັນຊິບໍ່ປິດລົງນີ້ບໍ່ວະ? ຊິເດີໝໍ້ ມັນຊິບໍ່ເປື່ອຍບໍ່?
ບັກກາເຟ ບັກຕົ້ນກ້າ ເຮັດຫຍັງແລ້ວໄປນອນເຝົ້າ
ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍເວົ້າຢູ່ ມັນໄປນຳພຸ້ນໂພດ ຂ້ອຍກໍຍັງວ່າ
ເຝົ້າຈົນເຮົາຖອຍຢຽບ
ແຄຣອດປ້າ. ຫານສາມ ຈົ່ງໄວ້ອີກຮອບສຸດທ້າຍຮອບດຽວ. ເຮົາບໍ່ໃຫ້ມາຊີມ
ສີສັນໜ້າກິນ.
ມີແຕ່ 2 ໂມງ.
ເສັດແລ້ວທຸກຄົນນີ້ ປ້າດ ສີສັນໜ້າກິນ
ອັນນີ້ໝໍ້ຂອງ
ມັນໄຫຼແລ້ວ ມັນໝໍ້ໝໍ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ເອົາຕົວນັ້ນບໍ່?
ເອົາຕົວນີ້ມັນຈະໃຫຍ່ກວ່າຕົວນັ້ນເອີຍ.
ໂອເຄທຸກຄົນ ດຽວຜັດອີກໝໍ້ໜຶ່ງ.
ເອົາລົງເລີຍ.
ເອົາມາໃສ່ທີ່ມັນຮ້ອນທ້ອງ ແຕ່ກໍຢາກຕຳເນາະ.
ມື້ໄຫນກິນ
ສົດແຮງ. ໂອ້ຍ ຈັກໜ້ອຍເວລາເພິ່ນກໍມາຢູ່ພີ້ຕົວະ
เรามาตຳ.
ເອົາ
ກິນ ທຸກຄົນກິນ. ໂອ້ຍ ແສງ ຂ້ອຍບອກໃຫ້ສູດມາຫາເຈົ້າອີກ. ເອີ ມັນມີຫຍັງນຳເຕົານັ້ນ.
ເຮັດຄ່ະ.
ເຄື່ອງຫຼາຍເດ້ຕົວນີ້
ຕົວນີ້ຫຼາຍໆ ຕົວນີ້ແສງ.
ໝໍ້ໄຟມັນແຮງກວ່ານະ ກໍເລີຍເອົາມາໃສ່.
ขานี่ แต่อ้างแต่อันนั้นหลาย เมื่อมันดาดแขน
คันเอากระซ้ำไป ไปอีกเผื่อผัก ของเจ้านำ
เนี่ย
โอ้ย
ใส่อันนี้แล้วเฮาอยากแล้วชูรสเลย
แม่นความ
เฮาบ่ใส่อันเดียว
เขาซื้อ
เขาสั่งซื้อ
อ้าว เอาแม็กกี้มาค่ะ
มาไหลโลด
บ่เห็นหุงเนาะ มันอันนั้นเด้ กระถางแต่เอาบ่ทันได้เกิดพุ้นเด้ค่ะ อีกหนึ่งหม้อค่ะ
มันไหลเลย ใส่ใจซ้ำ
ได้จ้า ป้า ตาแซ่บแฮงทุกคน พร้อมเสิร์ฟ
มาเป็นเสียงปอก
เต็มหม้ออะเนี่ย ว้าวว้าว โอเคละทุกคนเนาะ ซันสิไปหาเปลี่ยนชุดก่อน คลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดี